สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนอีกแล้วครับ มาพ้อกับอิพ่อเออีกเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องครับผม เป็นกุ้งสดนะพี่น้องนะ ผมเหลารวมนะครับ หรือว่าตำรวมนั่นเอง มากินกับข้าวปุ้นนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน บ่ต้องเว้าหยังหลายความนะครับผม ลุยเลยครับผม มา ประเดิม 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 ประเดิมกุ้ง ประเดิมกุ้งครับ นี่ นี่นะ นี่นะ นี่นะพี่น้องครับ ลุยแล้วนะครับผม ข้าวปุ้นแซ่บๆ นำกันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่เอาแบบนี้เลยนะครับ คำใหญ่ๆ นะครับ พร้อมกับกุ้งเลยนะครับ นี่เลย <laughs> แซ่บๆ นำกันนะครับพี่น้อง นัวๆ เลยครับ ซดน้ำนัวใส่ถึงใจเลย มาพี่น้องครับ คำใหญ่ๆ กับพ่อเอเลยครับ ติ้วใหญ่ๆ จับใหญ่ๆ ไปเลยครับ เนี่ย ข้าวปุ้นเฮา นี่ครับ มา แซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ ทำแบบนี้ไปเลยครับ พี่น้องครับ ราดน้ำปลาร้าลงไปครับ นี่ครับ กุ้งสดเฮา ใหญ่พี่น้อง <coughs> มาครับผม โอ้ เผ็ดอยู่ตัวนี้พี่น้อง ครับ นี่ แซ่บๆ นำกัน กุ้งสดอยู่นี่ครับพี่น้อง สองตัว เข้ากันดีขนาดพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง บาดครับ เปีย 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 ปาดพี่น้อง กุ้งครับ กุ้ง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ซดกิน ข้าวปุ้นเบิดก่อนพี่น้อง คือมันต้องกินรสจัดๆ เด้อพี่น้อง เอาครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันอีกคำหนึ่ง